7 เซนที่ต้องสู้ แหม่มอลิษากับศึกมะเร็งปอด ในช่วงเวลาที่หลายคนกำลังใช้ชีวิตอย่างปกติสุข ข่าวการป่วยของแหม่มอลิษา ขจรไชยกุล อดีตนางเอกชื่อดังแห่งยุค ได้กลายเป็นเรื่องที่ทำให้แฟนคลับและชาวเน็ตจำนวนมาก ต้องหยุดอ่านและสะเทือนใจค่ะ เพราะเธอออกมาเปิดเผยว่า ตรวจพบมะเร็งปอดก้อนใหญ่ ขนาดเกือบ 7 เซนติเมตร ซึ่งถือเป็นศึกครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเธอ แหม่มเล่าว่าจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ไม่ได้มีสัญญาณเตือนรุนแรงนัก เธอเพียงรู้สึกไอแห้งๆเป็นพักๆ เหนื่อยง่าย และน้ำหนักลดลงเล็กน้อย จึงคิดว่าเป็นเรื่องของภูมิแพ้หรือร่างกายอ่อนเพลีย แต่เมื่ออาการเริ่มเป็นบ่อยขึ้นเธอจึงตัดสินใจเข้าพบแพทย์เพื่อหาสาเหตุ ผลการเอ็กซเรย์ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป เพราะพบเงาสีเข้มในปอด และเมื่อตรวจละเอียดด้วย CT สแกน รวมถึงการเจาะชิ้นเนื้อ ก็ยืนยันว่าเป็นมะเร็งปอด ก้อนมะเร็งที่พบมีขนาดเกือบ 7 เซนติเมตร ซึ่งถือว่าใหญ่พอสมควรในมุมมองทางการแพทย์ การผ่าตัดทันทีอาจมีความเสี่ยงสูง เพราะตำแหน่งและขนาดของก้อนอาจทำให้การผ่าตัดยุ่งยาก แพทย์จึงวางแผนเริ่มต้นด้วยการทำเคมีบำบัด เพื่อลดขนาดก้อนให้เหลือประมาณ 3 เซนติเมตรก่อน แล้วจึงเข้าสู่กระบวนการผ่าตัด หลังจากนั้นอาจต้องทำคีโมต่อเนื่องหรือฉายแสง เพื่อจัดการเซลล์มะเร็งที่อาจเหลืออยู่ แม้ข่าวนี้เป็นเรื่องช็อก แต่แหม่มก็แสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งและทัศนคติเชิงบวก เธอบอกว่าไม่ว่าจะยากแค่ไหน เราก็ต้องสู้ค่ะ เพราะชีวิตเรามีค่ามากพอที่จะรักษา คำพูดนี้ไม่เพียงสร้างแรงบันดาลใจให้ตนเอง แต่ยังส่งต่อกำลังใจไปยังผู้ป่วยโรคร้ายอีกมากมาย เพื่อนๆในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนคลับ ต่างร่วมกันส่งกำลังใจ ทั้งข้อความให้กำลังใจ การโทรศัพท์หา และการโพสต์สนับสนุนในโซเชียลมีเดีย บางคนถึงกับเล่าประสบการณ์การรักษามะเร็งของตนเองเพื่อให้เธอเห็นว่าศึกนี้แม้ยาก แต่ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ในด้านการใช้ชีวิตประจำวันแหม่มได้เริ่มปรับตัวอย่างจริงจัง เธอลดอาหารที่มีสารก่อมะเร็ง เลือกกินผักและผลไม้สด อาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง และพยายามดื่มน้ำมากขึ้น รวมถึงฝึกสมาธิและหายใจลึกๆ เพื่อลดความเครียด เพราะเธอเชื่อว่าจิตใจที่สงบจะช่วยให้ร่างกายตอบสนองต่อการรักษาได้ดีขึ้น แพทย์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า มะเร็งปอดเป็นโรคที่ฆ่าชีวิตคนจำนวนมากในแต่ละปี และมักพบในระยะที่ก้อนมีขนาดใหญ่ เพราะช่วงแรกอาการไม่ชัดเจน ปัจจัยเสี่ยงไม่ได้มาจากการสูบบุหรี่เพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงมลภาวะทางอากาศ ฝุ่น PM 2.5 และพันธุกรรม ซึ่งในกรณีของแหม่มกำลังอยู่ในขั้นตอนการตรวจวิเคราะห์สาเหตุอย่างละเอียด แม้เส้นทางการรักษายังอีกยาวไกล แต่แหม่มก็ยืนยันว่าเธอจะเดินหน้าสู้ทุกขั้นตอน ไม่ว่าต้องเจอกับผลข้างเคียงของคีโม ผมร่วง อ่อนเพลีย หรืออาการคลื่นไส้ เธอจะไม่ยอมให้สิ่งเหล่านี้มาพรากความหวังไป ฉันอยากเห็นวันที่หมอบอกว่าก้อนเล็กลงค่ะ และอยากบอกทุกคนว่าการตรวจร่างกายเป็นสิ่งสำคัญมาก เรื่องราวของเธอกลายเป็นเครื่องเตือนใจให้คนทั่วไป หันมาใส่ใจสุขภาพตัวเองมากขึ้น และยังเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้ที่เผชิญโรคร้าย เชื่อว่าความหวังและกำลังใจ สามารถทำให้เรามีแรงสู้ได้เสมอ แม้ต้องเผชิญกับก้อน 7 เซนที่ดูน่ากลัว แต่ถ้าใจเราแข็งแรงพอ ก็ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้